โพงพางในสงขลาเนี่ยแน่นอนบ้านหัวเขาที่เขาเคยทำมาก่อนตั้งแต่ในอดีตแต่วันนี้มันเป็นยังไงอ่ะมีกี่มีกี่ กี่กี่ปาก เมื่อก่อนห้าสิบปากวันนี้ร้อยห้าสิบปาก จำนวนปากที่เพิ่มขึ้นเป็นของใคร ให้เช่ากันช่องละสองสามแสนใช่ไหมมีขาใหญ่คอยคุมคอยซื้อผลผลิตมีขาใหญ่ที่ไม่ได้มีรากเหง้าชาวประมงดั้งเดิมที่อ้างกันว่าทำมาดั้งเดิมเนี่ยมีกี่ราย งั้นถ้ามีข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้บริหารจัดการได้ว่าพี่น้องที่ทำมาก่อนในอดีตเนี่ยมีอยู่กี่ครอบครัว การวางเขาวางยังไงที่ไม่ขวางร่องน้ำไม่ให้กระทบต่อการขนส่งทางน้ำ เพราะโครงสร้างใหญ่เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องเรื่องการบังคับใช้กฎหมายไม่ใช่เพราะเรื่องโพงพาง ชาวบ้านก็บอกว่าเอานู่นไงมีการทำผิดกฎหมายตั้งเยอะแยะล่วงล้ำลำน้ำกรมเจ้าท่ากรมประมงทำอะไรไหมไอ้นี่ก็เป็นปัญหาโจทย์ใหญ่ของของสังคมไทยเหมือนกันว่าการบังคับใช้กฎหมาย ต่อกลุ่มต่างๆเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องนี้ยืดเยื้อมายาวนาน